สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ผมโภชน์ พิกุลทองนะครับอยู่ณสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับหรือเจ็ดวันนะครับผมจะอัปเดตนะครับนะสนามพระเครื่องให้ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเราเปิดกันทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับนะเดี๋ยวไปดูแผงพระของผมกันก่อนนะครับ ส่วนผมเองนะครับโภชน์ พิกุลทองนะครับรับซื้อรับเช่าพระเครื่องสายสิงห์บุรีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับนะใครมีพระเครื่องนะครับสายสิงห์บุรีวัดพิกุลทองนะครับนะส่งมาขายผมได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม หนึ่ง สอง สอง สี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ ที โอ ซี เอช หนึ่ง สอง สาม นะครับและผมยังรับซื้อนะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชาวัดอื่นนะครับหรือว่าทั่วไปนะครับ นี่ครับรับซื้อพระทุกชนิดนั่นเองนะครับแล้วก็ของเก่านะครับเครื่องเงินนะครับนะเช่นหมากเงินเช่นหมากทองเหลืองนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับเข็มขัดเงินเข็มขัดนาคนะครับใครมีกรอบพระทองคำนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับนะติดต่อนะครับผมรับซื้ออยู่เหมือนกันนะครับนี่ครับพระเครื่องนะครับทุกชนิดนะครับ รับซื้อนะครับใครมีก็ลอง แอดไลน์นะครับสอบถามกันได้ครับ นี่ครับพระเครื่องทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นแผงผมนะครับ นี่ครับอยู่หน้าเอ่อหน้าร้านน้าแจ๋วขายน้ำนะครับนะตรงนี้ก็เป็นร้านน้าแจ๋วขายน้ำดื่มนะครับน้ำชานะครับนาลิโพกระทิงแดงนะครับ นี่ครับตรงนี้มีหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่แผงผมนะครับจะยาวไปนู่นเลยนะครับผมจะมาวางแผงนะครับที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับทุกนะครับนะวัน พุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะตั้งอยู่นะครับหน้าร้านช่างตีเลี่ยมพระตรงนี้ด้วยนะครับนี่แผงผมเองนะครับยาวไปนู่นเลยครับเนี่ย สองโต๊ะใหญ่นะครับนี่ตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้เป็นแผงของน้องเมธีพิกุลทองนะครับแล้วก็น้องพิกุลทองนะครับ นี่ครับนะจำหน่ายพระเครื่องหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองนะครับตรงนี้เป็นแผงของอาจารย์วัดนะครับพิกุลทองนะครับจำหน่ายพระเครื่องสายหลวงพ่อแพรอย่างเดียวนะครับ รับเช่าด้วยนะครับนะใครมีพระเครื่องก็ติดต่อนะครับวัดพิกุลทองได้นะครับ Facebook นะครับนะเข้าไปติดต่อกันได้นะครับจิรวัฒน์ฉายช่วงครับ นี่เลยโอ้โห แล้วที่ไหนมาเนี่ย โอ้โหนี่เหรียญแบบนี้นะครับเนี่ยใครมีก็ส่งมาขายได้นะครับนี่โอ้โหสวยมากตรงนี้ สวยจัดประหลัดบอก
อืม
สวยจัด นี่ ปิดทองเดิมๆด้วยเมธี เฮ้ยมีเนื้อลายด้วยนี่มีเซวรีลายด้วย
อืมเก็บไว้เนี่ย
เฮ้ยมีเซวรีลายด้วยนี่นี่นี่สวย เท่าไรเท่าไร ฮะเอาเมื่อกี้บอกเอาเมื่อกี้บอกเก็บไว้ก่อนไง
กี่ชิ้น
เมื่อกี้ชิ้นเขาบอก
สองชิ้น
<laughs> ตรงนี้เป็นแผงของพี่กบนะครับ อ้าวหนุ่มพลังใบเราเนี่ย วันนี้ช่างตีไม่อยู่นะครับนะไปดับเพลิงนะครับนี่ช่างตีไม่อยู่นะครับช่างตีเล่มพระไม่อยู่นะครับ นี่ครับนากล้วยก็มีขายนะครับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับร้านน้าแจ๋วขายน้ำครับ นี่ครับพระเครื่องตรงนี้นะครับของผู้เยโนนะครับนะนี่เลยครับ ทุกองค์นะครับหนึ่งร้อยบาทสามองค์สองร้อยนะครับนี่ครับแผงผู้ใหญ่โหนกนะครับ ตรงนี้เป็นแผงของหมูพิกุลทองครับ นี่เลยครับแผงหมูพิกุลทองนะครับรับเช่าพระเครื่องหลวงพ่อแพรและพระเครื่องทั่วไปนะครับตรงนี้เป็นแผงของพี่หลีดน้องเกมพิกุลทองนะครับ นี่ครับนะรูปหล่อนอนอยู่นู่นนะครับพี่หลีดของเรานะครับแล้วก็น้องเกมนะครับจำหน่ายพระเครื่องทั่วไปนะครับรับเช่าพระเครื่องทุกชนิดนะครับ นี่ครับแผงก็ยาวอยู่นะครับไปนู่นเลยนะครับนะสองโต๊ะใหญ่ๆเลยครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบวันนี้ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ นี่ครับนะพระเป็นองค์พระเป็นกองเป็นกล้องมีหมดเลยนะครับที่นี่นะครับพระถูกๆนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแผงขายนะครับนาข้าวนะครับของเจ๊แดงขายข้าวนะครับรับนะครับนารับทำข้าวกล่องนะครับผัดไทยก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ครับต้มเลือดหมู นะครับ ข้าวผัดกะเพราข้าวหมูกระเทียมโอ้โหนี่กำลังใส่เนี่ยใส่หม้อเลยเนี่ยลูกชิ้นน้ำเดือดร้อนๆเลยครับ อร่อยมากร้านนี้นะครับนะ ขายทุกวันด้วยนะครับ ราคาก็ถูกด้วยนะครับแล้วก็รับคนละครึ่งด้วยนะครับนี่ป้ายนะครับรับคนละครึ่ง สงสัยจะหนาว
จะป้อนเหยื่อซะหน่อยป้อนไม่ได้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไหนดูดิโอ้โหนี่ เป็นไงได้ของมาแล้ว
กำลังจะหลอกน้องเขา
หลอกใครหลอกใคร
หลอกกันไปหลอกกันมารู้ว่าไง
ตรงนี้นะครับเป็นแผงของพี่อ่ำพี่กุลทองนะครับ นี่ครับนะจำหน่ายพระเครื่องสายหลวงพ่อแพรอย่างเดียวนะครับ ใครมีพระเครื่องหลวงพ่อแพรนะครับไม่ว่าจะเป็นพระหลักพระย่อยนะครับนะจำหน่ายนะครับนะมาติดต่อพี่อ่ำพี่กุลทองก็ได้นะครับนี่ครับจะมีกุมารทองนะครับนะแล้วก็มีน้ำแดงส่วนมากอยู่หน้าร้านเจแดงขายข้าวนะครับ ในสนามพระเครื่องนะครับ น้องเต้ยนะครับพี่กุลทองนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะพระตอนนี้ก็ล่อยหลอไปเยอะแล้วนะครับเนี่ยขายโคตรดีอ่ะนะครับ
โดนซิลโดน
จากเต็มโต๊ะใหญ่ๆแบบนี้เลยหมดเลยขายหมดแล้ว
ไม่เหลือ
ขายโคตรดีแสดงว่าเสน่ห์แรง
อ่ะนะดี
เป็นไง นะดีนะโอ้โหนี่ของปู่ทวดด้วยใช่ไหม
อ๋อ ครับผม
โอ้โห
ผมชวนหลวงพ่อดูครับ
ปู่ทวดหลวงปู่ดูด้วยเป็นไงเป็นไงนี่แสดงว่าเป็นคนอยุธยาดิเราเนี่ย
อ่า เป็นคนกึ่งยุทธยา
กึ่งอยุธยาอ่างทอง
อ่างทอง
โอ้โหอยู่ระหว่างกลาง
ระหว่างกลางจ้ะ
อืม
แต่ช่วงนี้กลางๆไม่ได้หนาว
เนาะ <laughs> อ้าวเพลินใหญ่เลยเพลินใหญ่เลยครับเพลินใหญ่เลย นี่อ้าวนี่ได้เงินแล้วด้วยนี่แล้วก็พระนี่สายลุงพ่อแพรวัดพิกุลทองเนี่ยใครมีก็มาจำหน่ายน้องปุ๊กได้นะครับเนี่ยอันนี้เป็นลุงของน้องปุ๊กนะครับยังไม่มาหรือมาแล้วเนี่ย
วันนี้ไปไปลพบุรีไม่มา
อ๋อไปลพบุรี
น่าจะมาพรุ่งนี้
ไปเที่ยว
ไปรับพ่อ
<laughs> นี่ครับนะลุงของน้องกุ๊กก็รับเช่ารับซื้อพระเครื่องสายหลวงพ่อแพรนะครับพระเครื่องทั่วไปแล้วก็จำหน่ายด้วยนะครับนะมาทุกวันหยุดนะครับ บิ๊กเซียวอย่า บิ๊กเซียวทำอะไร <laughs> เนี่ยนะนี่เลยนะแสดงว่ายืมเงินเราไปแล้วยังไม่ได้ใช้ <laughs> ยักษ์ดาบ ของใครเขาเนี่ย เท่าไหร่ เท่าไหร่ พันห้า ตัดเลขห้าออกได้ไหม ไม่ ตัดเลขห้าออกได้ไหม เหลือ <laughs> ตัดเลขห้าออกได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเลขห้าออกไงเลขห้าออกไปเลย <laughs> สวยมากสวยมาก เดี๋ยวรอให้เขาไม่ซื้อก่อนเดี๋ยวซื้อ ชอบชอบอยู่
ดูเลยดูงานดูเลย
ดูงานครับงานเป็นไง สุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ย <laughs> สนุกสนานกันไปนะครับนะสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองก็มีแบบนี้ทุกวันนะครับมีทั้งพระเครื่องนะครับนะและความสนุกนะครับนี่ใครมีพระเครื่องก็นำมาจำหน่ายได้นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับคนเยอะมากนะครับคนเยอะมากนะครับแล้วก็เยอะแบบนี้ทุกวันนะครับค่าวางแผงพระเครื่องก็นี่ครับหนึ่งโต๊ะใหญ่ๆแบบนี้นะครับความยาวก็สองเมตรนะครับนี่ความยาวสองเมตรนะครับ ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับต่อหนึ่งวันนะครับ แต่ถ้าแผงประจำก็เดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับโคตรถูกนะครับนะเรามีตู้บริจาคของทางวัดนะครับเราไม่ได้เก็บกันเองนะครับมีตู้บริจาคของทางวัดนะครับตรงนู้นนะครับเนี่ยช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าทำความสะอาดห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็ฟรีนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ห้องน้ำคนพิการห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชายนะครับเงินจากที่ท่านนะครับนาน จ่ายค่าวางแผงนะครับนะเราก็นำไปเป็นค่าทำความสะอาดห้องน้ำนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็เข้าห้องน้ำฟรีนะครับที่จอดรถก็ฟรีนะครับนะค่ากวาดขยะบ้างนะครับนะแล้วก็ค่านำไปนะครับนะบูรณะทางวัดกันบ้างนะครับอ่ารถไทยนะครับนะตอนนี้ก็มีปัญหานะครับเสียงดังมากนะครับ แผงมิกเซียวคนเมืองสิงห์ก็วันนี้แผงตรงนี้เท่าไหร่สิบบาทแล้ว เมื่อวานประกาศห้าบาทไม่ใช่เหรอ ได้ยินชัดๆหูสองหูเลยนะสองหูนะ ชัดมาก อ้าวกล้องเนี่ยอะไรเนี่ยซื้อมาใหม่ กล้องแมว <laughs> นี่ครับนะแผงเราก็ยาวไปนู่นเลยนะครับ และวันเสาร์อาทิตย์นะครับนะมีดนตรีสดเล่นตรงนู้นนะครับนะตรงตลาดต้องชมนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็มีตลาดต้องชมด้วยนะครับ ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้านะครับใกล้ๆเคียงวัดพิกุลทองหรือรอบๆวัดพิกุลทองนะครับนำของกินของฝากของที่ระลึกนะครับนำมาขายกันนะครับ และคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับนะแล้วก็ทุกท่านนะครับได้รับความสนุกครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับโภชน์ พิกุลทองครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ